พูดเยอรมันวันละประโยคนะคะ วันนี้เสนอคำนี้ค่ะ ประโยคที่บอกว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เราพูดแบบนี้นะคะ Einen schönen Tag. Einen schönen Tag. ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะนะคะ อย่าลืมไปฝึกนะคะ ย่อยง่ายเข้าใจได้ใช้ได้จริงนะคะ ถ้าอยากเรียนด้วยกันมาเรียนด้วยกันนะคะ coachrapat มีคอร์สตั้งแต่พื้นฐาน อย่าไปกังวลว่าคุณไม่มีความรู้ไม่มั่นใจมาเรียนด้วยกันได้นะคะ สอนพื้นฐานให้ฟรีค่ะ แล้วก็ทั้งระดับ A 1.1 กับ A 1.2 นะคะ แค่ 1,890 บาท แล้วก็ A 2.1 A 2.2 แค่ 1,890 บาท นักเรียนโค้ชอะขยันนะคะ ลองดูตัวอย่างเห็นไหมคะ แต่ละคนทั้งจดงานค่ะ เราเรียนจากวิดีโอนะคะ ต้องจดการบ้านตรวจการบ้านจริงนะคะ ดูตัวอย่างเห็นไหมคะ จดมาน่ารักมาก บทนี้เราเรียนบทที่ 13 ค่ะ เรื่องของเสื้อผ้าแล้วนะคะ เขาก็จดวาดรูปมาด้วยน่ารักมากๆนะคะ อยากมาเรียนด้วยกันทักมานะคะ และพิเศษนะคะ อีกคอร์สหนึ่งคอร์สภาษามาในร้านนวดนะคะ ตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนที่ทำงานร้านนวดนะคะ แชร์คอร์สนี้ออกไปหน่อยนะคะ คอร์สเยอรมันในร้านนวดนะคะ 12 บทเรียนเกิน 500 ประโยคนะคะ แค่ 990 บาท จะทำให้การทำงานของพี่ๆง่ายขึ้นนะคะ ทักมาได้นะคะ ทักมาได้ค่ะ มาดูตัวอย่างแล้วก็มาเรียนด้วยกัน สมัครวันนี้เข้าเรียนได้เลยนะคะ